ไว้เดินจงกรม
คุณพ่อคุณแม่คะ
อะไรลูก
หนูถามจริงๆหนูกับพี่ตั๊กเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่จริงๆเหรอคะ
จริงสิลูก
ทำไมหน้าตาไม่เหมือนกันเลยคะ
เอ้า พ่อกับแม่เป็นลูกครึ่งลูกดูผิวสิเห็นไหมเนี่ยผิวเราก็เหมือนกันหนูเป็นลูกแม่เราเป็นลูกครึ่งจริงๆอ่ะที่มีเชื้อสายต่างชาติเนี่ยก็คุณทวดไงลูกพอคุณทวดแล้วก็มามาต่อมาเป็นอ่า ทวดของทวดอีกทีหนึ่งแล้วทีนี้ก็มารุ่นคุณย่าแล้วทีนี้คุณย่าคุณย่าก็มาติดคุณยายคุณยายก็เริ่มไปต่างชาติแล้วก็มาคุณลุง
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณป้าอะไรลูก
ไม่อยากรู้ละ
นี่ยังไม่ถึงหลานก็เหลนนี่ยังไม่ถึงหนูเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่อยากรู้ละค่ะ
เบกกี้
จริง เรา เราแบบเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่ารักพี่นะเบกกี้ส้นสูงอย่าใส่อีกนะ
เขาเป็นผู้หญิงลูกเขาต้องใส่ส้นสูง
น้องสาวสวย
อ่ะ
ก่อนมาแล้วใจเย็นใจเย็น
สวัสดีลูก
เอ้าสวัสดีจ้าทำไมมาคนเดียวล่ะจ๊ะ ไม่มาพร้อมกับพ่อแม่เหรอลูก
พ่อแม่ไม่มีพี่
ไม่มีพ่อแม่เลยค่ะ
มีมีคุณพ่อมาหนูไม่พาคุณพ่อเข้ามาลูก
ทำไมพี่ปล่อยหนูคนเดียวเลย
มีผลไม้ด้วยค่ะ แล้วมีผลไม้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีนะฟรีน
ชื่อชื่อเล่นชื่อน้องฟรีน
ดูดูดูเห็นไหมฟรีนสวยมาก
จะบอกนะว่า
นี่ถาม
นี่ผู้หญิงคนนี้คือแฟนผมเลยพ่อ
นี่ไงฟรีน
และแฟนผม
ใช่
ก็โอนะพ่อนะ
ตามเขาพูดถึงหนูทุกวันทุกวันเลยลูก
อ๋อหมายถึงหมอนวดปะคะ
เฮ้ยเขาอำผมอะพ่อ
ผู้หญิงอย่างนี้สิพ่อต้องการมาเป็นลูกสะใภ้มีมุกอำเก่งอยู่ด้วยกันมีแต่รอยยิ้ม
เขาอำแรงอะพ่อ
ก็เป็นคนขำขันด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะไม่ได้มีอารมณ์ขันอย่างเดียวนะคะอารมณ์สบู่ก็มีค่ะ
สองดอกแล้ว
ดอกเลยอะ
ขันสบู่ อย่าดึงฟันโอ้ยไอ้หนูรีบแต่งเลยลูก จดทะเบียนสมรสวันนี้เลยไหม
โอ้สคริปต์เลย
ครับ ดูสิลูกพี่ตั๊กกับน้องฟรีนเนี่ยเขาเหมาะกันจะตายเหมือนกิ่งทองกับแพลตินัม
กิ่งทองใบหยก
แวะไปซื้อเสื้อเปลี่ยนเสื้อผ้าการแต่งตัว
แต่คุณพ่อ แต่ว่าผมไม่เคยบอกพ่อเลยว่าผมเป็น แอล พี จี แอล พี จี
นี่ไอ้เหี้ยจะมาเติมรถยังไงเวร คนไม่ใช่แก๊ส
แอล จี บี ที ครับ
ใช่ค่ะ พี่ตั๊กจะแต่งงานกับพี่ฟรีนไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะพี่ฟรีนเป็นของหนูไงคะ
จะเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง
เดี๋ยวนะ เขากอดเขาจับมือกันแล้วเขาทำท่าจะจูจุ๊บกันด้วยอย่าบอกนะพ่อ ว่าผมต้องมาจูบปากครับ
อยู่ๆฟรีน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ถึงหนูจะไม่เคยเปิดความรู้สึกแต่หนูก็ไม่เคยปิดนะ
พ่อไม่เชื่อ ไม่ใช่ โอ้ย
จริงมีคนคิดจริง
คุณทำใจดีนะ
คุณแม่
การสมรสเนี่ย
โอ๊ยอย่า โอ้โห
โอ้โห เรียบร้อยมาเชียร์
สวัสดีค่ะเด็กสองคนนี้ก็คือลูกฉันเอง
ฉันจำได้อยู่แล้วแหมหลานเบกกี้มาสักทีป้าจำได้ลูก
อ้าวคุณป้าได้ยินว่าเกษียณแล้วใช่ไหมแก่แล้วก็แบบหัดเก็บเงินไว้บ้างนะได้ยินว่าลูกยังเรียนไม่จบยังขอเงินอยู่เลยอ่ะโอ้น่าสงสารจังเลยอ่ะ
โอ้สิขุบสิด่ามึงสิ
เดี๋ยวฉันเอง น้องฟรีนไม่ได้เจอเจอกันตั้งนานเลยนะ
สวัสดีค่ะอาตา
อ่าสวัสดีจ้า
แก่ขนาดนี้แล้วทำไมไม่แต่งงานเนี่ยคะมัวแต่ไปเที่ยวหมอนวดหรือเปล่า แต่งงานบ้างนะคะแล้วก็ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ใช้หรอกค่ะเดี๋ยวยิ่งแก่เนี่ยมีลูกยากนะคะ
ต่อยกันปะวะต่อยกันปะวะ
หลางหลางหลาง
ได้เหรอคะ
สองตื้อ
เลย
คุยกับหลานก่อน
จะไม่เหลืออะไร
เดี๋ยวไม่ทันพวกมันไง
หักสองลูกซะบ้างนะคิดว่าจะพูดอะไรจะทางอะไรก็ได้หรือไงตั้งแต่ตั้งแต่ไปอยู่ลอตเตอรี่พักในมึงนี่เอาใหญ่ไหมฮะ
ไม่เขาไม่ได้อยู่กับคุณน็อต
หักสองลูกบ้าง
โหคุณป้าอย่ามา skibidi ไปหน่อยเลยมิววิ่งเถอะป้า
อ๋อ sigma girl อะลุงคะมัน Gen Alpha แล้วลุงไม่เข้าใจหรอคะโอ้โคตร cringe เลยอะ
อะไรวะ
Boomer แล้วอะ
อ๋อจริง
อะไรนะ boomer เดี๋ยวค่อยกลับลูก
ทำไมอะคะแม่ไม่ต้องสนใจหรอกค่ะพวกญาติๆอะไรอยู่แค่เราก็พอ
ยังกลับไม่ได้
ทำไมคะ
Why
ก็ออกมาเนี่ยแม่ให้สวัสดีแค่นั้นแม่ไม่ได้พูดเฮี้ย
เอา
หนูมาพ้นพ้นพ้นนี่แม่บอกเดี๋ยวกลับมาคุยก่อนแค่นั้นเองแล้วแม่ก็ยืน ยืนหน้าเป็นใหม่สุคนธวาขายของเลยลูก
อลิสาซื้อปอดจ่าเสื้อตัวตัวโคยักสิ่งตงจ้าและช่างผู้ใหญ่
I don't understand you. What are you saying?
อ๋อสเปคเหรอ
Okay, sit,
Understand?
sit down.
Younger.
Sit down.
เจะดาว
กูไม่ใช่หมามันรีบมันหมาเลยเนี่ย
ว่าแต่นี่ต่างแต่เรื่องภาษาที่ผมนี่เพราะว่าลิงกี้เราซาของลิง
เพลงประจำตระกูลเราอะลองให้หลานฟังหน่อย
เป็นที่เราทำมาหากินตั้งแต่เด็กๆจนพวกเราเนี่ยได้เจริญรุ่งเรืองกัน
เข้ามาตรงนี้เดี๋ยวหลานเหม็นมาอยู่
หลานมา
หลานหน้า
เออ หลานเหม็นนี่แหละหลานมาเฮียอะไร
หลานเหม็น
ร้องเพลงประจำตระกูล
เพลงแบบ
อ๋อเฮเซ
อ๋อเฮเซไล่สิงโตระกงกำกวย สิงโตระกงกำกวย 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 ตังตังปิงตาละปิงตาละปิงกำป่วยตาละปิงกำละปิงสาละปิงห้ามยังตาละปิงตาละปิงตาละปิงห้อยวาง ปิงตังปิงตาละปิงห้ามโป จิงกะละกงกำป่วย สิงกะละกงกำป่วย สิงกะละกงกำป่วย สิงกะละกงกำป่วย
เพลงเพลงอะไร
พ่อจ๋าอย่าร้องไห้
ทำไมพ่อร้องไห้
ก็กำอยู่อะ กำกล้วย
สวัสดีครับพบกับชวนชื่นโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ